หลังจากงาน Dinner Talk Vision for Thailand 2024 อดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณ ชินวัตรได้กล่าวถึง Negative Income Tax ว่าคือการที่คนไทยทุกคนเข้าสู่ระบบภาษี แต่ถ้าคนไหนรายได้ต่ำก็จะได้เงินกลับคืนไป คลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่อง Negative Income Tax มากขึ้นค่ะ Negative Income Tax หรือ NIT ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เพราะได้มีการนำเสนอมาตั้งแต่คริสตศักราชที่ 1962 โดยศาสตราจารย์เมลตัน เฟรดแมน นักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกัน และยังเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ด้วย แนวคิดของ Negative Income Tax ก็เพื่อให้เป็นวิธีจัดเก็บภาษีที่ช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ โดยแทนที่รัฐบาลจะเก็บภาษีจากประชาชนในรูปแบบที่เป็น Positive Income Tax แต่ Negative Income Tax นี้จะเป็นการให้เงินกับประชาชนในรูปแบบของการโอนเงินหรือจ่ายเช็คให้กับบุคคลที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ โดยจะใช้ Means Test หรือการวัดระดับรายได้เป็นเครื่องมือในการระบุผู้ที่ควรจะได้รับสิทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายความว่าประชาชนทุกคนต้องเข้ามาอยู่ในระบบภาษีก่อนค่ะ ทุกวันนี้ประชาชนคนไทยจ่ายภาษีกันแบบขั้นบันไดอยู่นะคะ โดยกฎหมายกำหนดรายได้ขั้นต่ำที่ต้องยื่นแบบภาษีเอาไว้ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนี้นะคะ แต่หากยื่นแบบแล้วมีเงินได้หรือรายได้หลังหักค่าลดหย่อนต่างๆแล้ว เหลือไม่เกิน 150,000 บาทก็จะไม่ต้องจ่ายภาษีค่ะ แต่ถ้าเหลือเกิน 150,000 บาท หรือมีรายได้สุทธิเกิน 150,000 บาท ก็จะต้องจ่ายภาษีแบบขั้นบันไดตั้งแต่ 5% ถึง 35% ค่ะ ก็เรียกได้ว่า คนมีรายได้มาก เสียมาก คนมีรายได้น้อย เสียน้อย คนที่ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ ก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ แต่ถ้าเราใช้รูปแบบ Negative Income Tax คนมีรายได้มาก เสียมาก คนมีรายได้น้อย เสียน้อย คนไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ นอกจากจะไม่ต้องเสียภาษีแล้ว ยังจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลด้วย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของไทยก็เคยศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ และได้เสนอรูปแบบ Negative Income Tax สำหรับประเทศไทยเอาไว้ว่าให้ผู้มีสิทธิ์รับ NIT คือคนไทยอายุระหว่าง 15-60 ปี ที่กำลังทำงานอยู่ โดยไม่กำหนดสายอาชีพ มีรายได้ตั้งแต่ 1 บาทจนถึง 80,000 บาทต่อปี ต้องยื่นแบบแสดงรายการเงินได้บุคคลธรรมดา เช่นเดียวกับการเสียเงินได้บุคคลธรรมดา โดยในช่วงแรกหรือว่าเฟดอิน ผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 1 บาทจนถึง 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินโอนเท่ากับ 20% ของรายได้ต่อปี หรือสูงสุดไม่เกิน 6,000 บาทค่ะ และในช่วงที่ 2 Fade Out ผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 31,000 บาทจนถึง 80,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินโอนลดหลั่นกันลงไปตามสูตรที่เห็นอยู่ด้านหน้าจอตอนนี้ค่ะส่วนในช่วงที่ 3 สำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 80,000 บาทต่อปีขึ้นไป จะไม่ได้รับเงินโอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นระดับเงินโอนสูงสุดจะอยู่ที่ 6,000 บาทต่อปีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนาศรีสวัสดิ์หรืออาจารย์มิก อาจารย์กฎหมายภาษีอากร และ CEO ของ iTax ได้พูดถึงประโยชน์ของ Negative Income Tax เอาไว้ด้วยนะคะว่า Negative Income Tax เป็นการให้เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ จึงมุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่สมควรได้รับได้ตรงกลุ่มและครอบคลุมที่สุด เพราะเป็นสวัสดิการแบบเจาะจง ช่วยประหยัดงบประมาณได้มากกว่าการดำเนินโครงการแบบสวัสดิการทั่วหน้าที่บางครั้งใช้งบประมาณสูง แต่อาจได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ ซึ่งในระยะยาว Negative Income Tax สามารถเพิ่มจำนวนคนให้เข้าสู่ระบบภาษีได้มากขึ้น เนื่องจากผู้มีรายได้น้อยก็มีแรงจูงใจให้เข้าระบบภาษีและยื่นภาษีเพื่อรับเงินช่วยเหลือ ดังนั้นหากในอนาคตบุคคลเหล่านี้มีรายได้เพิ่มขึ้นจนถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีแล้ว ก็จะสามารถจัดเก็บภาษีได้ทันที เพราะอยู่ในระบบภาษีแต่แรกอยู่แล้วอาจารย์มิกซ์บอกด้วยนะคะว่าส่วนตัวเชียร์นโยบายนี้ เพราะเราอาจจะได้เห็นผู้เสียภาษีในระบบภาษีเงินได้เพิ่มขึ้นรวดเดียวจาก 11 ล้านคนเป็น 66 ล้านคนได้เลย ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับโดยตรงก็คือ หากมีสถานการณ์ที่ต้องให้เงินช่วยเหลือเหมือนตอนโครงการเราไม่ทิ้งกันช่วงโควิด กระทรวงการคลังจะมีข้อมูลเพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทันที โดยไม่ต้องเหนื่อยให้ประชาชนมาเสียเวลาลงทะเบียนอีก และยิ่งตอนนี้มีทั้งแอปเป๋าตังและโครงการ Digital Wallet การให้เงินช่วยเหลือก็จะยิ่งเข้าถึงตัวประชาชนรายนั้นได้ทันที ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็สามารถดึงเงินกลับได้ทันทีด้วย แต่อาจารย์มิกก็ยังได้กล่าวถึงความท้าทายของระบบ Negative Income Tax เอาไว้ด้วยนะคะ แบ่งเป็น 2 ประเด็นหลักๆค่ะ ข้อแรก ต้นทุนของการคัดกรองค่อนข้างสูง และสร้างภาระการยื่นภาษีเพิ่มให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย เนื่องจากบุคคลที่มีรายได้น้อยที่จะได้รับเงินช่วยเหลือต้องเข้ามาสู่ระบบภาษี ดังนั้นในกรณีที่รัฐเองไม่มีข้อมูลรายได้หรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้มากพอ บุคคลเหล่านี้ก็จำเป็นต้องทำหน้าที่ยื่นภาษีเพื่อให้มีข้อมูลในระบบด้วย แม้ว่าจะไม่มีรายได้เลยก็ตาม ซึ่งอาจสร้างภาระให้กับผู้มีรายได้น้อยรวมถึงผู้ไม่มีรายได้ที่ต้องยื่นภาษีทุกปีด้วย ซึ่งต่างจากระบบปัจจุบันที่ผู้มีรายได้น้อยไม่เคยมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีมาก่อน และข้อที่ 2 มีการใช้งบประมาณเพิ่มเติมค่ะ เพราะการให้เงินช่วยเหลือ จำเป็นต้องจัดสรรงบประมาณมาเพิ่มเติม ประเด็นนี้อาจย้อนแย้งกับแนวทางที่กระทรวงการคลังกำลังวางแผนลดภาษีเงินได้ ซึ่งอาจทำให้งบประมาณยิ่งไม่เพียงพอ ดังนั้นรัฐบาลต้องวางแผนเรื่องแหล่งเงินช่วยเหลือที่เหมาะสมและเป็นไปได้จริงด้วยค่ะ